สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากอีกหลังหนึ่งนะคะ ค่ะหลังนี้36 ตารางเมตรนะคะ ค่ะก็จะแบ่งเป็น1ระเบียง1ห้องโถง1ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องน้ำนะคะ ค่ะความสูงของตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ80 เซนเหมือนกันนะคะ ค่ะไม้ฝานะคะก็จะเป็นไม้ฝาเชื้อรานะคะ ค่ะหลังนี้เป็นหลัง ที่ดูแล้วนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นหลังที่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะก็กระเบื้องมุงหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะ สวยงามมากเลย หลังนี้น่ารักมากๆเลย สวยงาม เนี่ยจะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ไม่มากนะคะ สวยงามมากเลย ค่ะบันไดทางขึ้นนะคะ3ขั้นบันได มีราวจับนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้จะเป็นระเบียงด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ตรงระเบียงนั่งเล่นนะคะค่ะประตูสไลด์ซึ่งจะเป็นประตูสไลด์ปิดเปิดนะคะนี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูเดี๋ยวปิดก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์นะคะ หลังนี้สวยมาก ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ เพื่อนๆทำเป็นห้องรับแขกได้นะคะ ตรงนี้เลย มีหน้าต่าง1ช่องช่องละ2บานนะคะ ค่ะฝ้าเพดานแบบแนวเรียบๆเลยนะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยม เรียบๆเลยสวยมาก ค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนอน ห้องนอน 4x3 นะคะ แล้วก็มีมุกยื่นออกไปอีกนะคะ หน้าต่าง2ช่องช่องละ3บาน สวยงามมากหลังนี้ น่าอยู่ เดี๋ยวราคาไม่แน่ชัดนะคะ ว่าจะ ที่ 390,000 หรือว่า 400,000 ต้นๆเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ราคานี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองโทรมาสอบถามทางเจ้าของโครงการได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆโทรมาก็แจ้งว่าดูมาจากคุณกิตตินะคะ ทางโครงการก็ จะลดราคาให้อีกนะคะจากราคาที่ตั้งเอาไว้นะคะค่ะตรงนี้จะเป็นภายในห้องครัวนะคะก็จะฝ้าเพดานนะคะ1หลุมเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มีหน้าต่างทั้งหมด3ช่องนะคะ ฝั่งด้านข้างตรงนี้ช่องละ2บาน ค่ะแล้วบริเวณด้านข้างตรงนี้3บานนะคะค่ะตรงนี้ก็ ข้างห้องน้ำอีก2บานนะคะ ค่ะข้างบนกับข้างล่างนะคะจะใส่กระจกสีนะคะสวยงามมากค่ะตรงนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็ กว้างอยู่นะคะ ก็ถือว่าไม่เล็ก ค่ะก็นี้จะเป็นภายในห้องน้ำ ค่ะเพื่อนๆเขาไปต้องไปติดตั้งสุขภัณฑ์เอาเองนะคะแต่ถ้าอยากจะให้ทางโครงการติดตั้งให้นะคะก็คุยกันนอกรอบได้เลย ค่ะสรุปบ้านหลังนี้นะคะ36ตารางเมตรนะคะก็จะแบ่งเป็น1ระเบียง1ห้องรับแขก1ห้องนอน1ห้องครัวแล้วก็1ห้องน้ำนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่าดูมาจากคุณกิติสามารถต่อรองราคาได้อีกนะคะ เดี๋ยวราคากับเบอร์โทรจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ